รวม 10 แบบยอดนิยมในปี 2563 ครับ แบบที่ 5 ที่จอดรถอีกแล้วครับ ที่จอดรถขนาด 8x6 นะครับ ไม่มีเสากลางนะครับ อันนี้จอดรถ 3 คันนะครับ อันแรกนั้นจอดรถได้ 4-5 คันเลยครับ อันนั้นย้อนกลับไปดูได้นะครับ ช่างโรจน์ทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คำอธิบายนี้นะครับ ตัวนี้ก็มาอีกแล้วครับ ที่จอดรถขนาด 3 คันนะครับ 8x6 แต่ตัวนี้นะครับใช้ท่อ 2 นิ้วเท่านั้นนะครับ ก็มาจากคุณพี่ขุนสว่างนะครับ ถามกันเข้ามานะ ตัวนี้ช่างโรจน์ก็ใช้เป็นท่อกลมนะครับ ซึ่งช่วงเนี้ย มันไม่กว้างมากเท่ากับตัว 11 เมตรนั้นนะครับ ตัวนี้กว้างที่ 8 เมตรนะครับ ก็เลยใช้ระบบคล้ายๆกัน แต่ว่าไม่มีค้ำยันข้างล่างนะครับ ตัวนี้รายละเอียดสามารถเข้าไปคลิกดูได้นะครับ ที่ใต้คำอธิบายนี้นะครับ ขนาดปูเมทัลชีทได้อยู่ที่ 56.5 ตารางเมตรนะครับก็มาดู 3D Animation กันหน่อยนะ ก็จะถอดให้ดูนะครับ ก็จะมีอยู่ท้ายคลิปทุกคลิปนะครับ ช่างโรจน์พยายามทำให้ดูนะครับ จะได้เข้าใจรูปแบบกันมากขึ้นนะ ตัวนี้มีค้ำยันท่อกลางด้วยนะครับ แล้วก็มีคล้ายๆกับเป็นแขนค้ำขึ้นไปด้วยนะครับ ใช้ท่อกลม 60.5 นะครับ บนล่างนะครับ ความลึกของโครงถักอยู่ที่ 50 เซนนะครับ ถักยังไงอะไรยังไงเนี่ยรายละเอียดอยู่ในคลิปเต็มๆนะครับ ตัวนี้ช่างโรจน์ไปไวๆนะ ค่าโครงหลังคาตัวนี้นะครับ อยู่ที่ประมาณ 99,000 นะครับ หารต่อพื้นที่มาแล้ว 2,000 นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นโครงถักนะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามตรงนั้นนะครับ ปุ่มแดงๆไว้นะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเวลาช่างโรจน์ทิ้งคลิปใหม่ๆนะครับ เพื่อนๆก็จะสามารถแชร์ให้ผู้สนใจหรือว่าญาติพี่น้องได้นะครับ จะได้เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับ เวลาอยากจะได้โครงสร้างคล้ายๆอย่างนี้นะครับ ที่หน้า Facebook Fanpage นะครับ กดไลค์ที่หน้าแฟนเพจนะครับ แล้วก็จะสามารถ inbox คำถามเข้าไปได้นะครับ หรือว่าทิ้งคำถามไว้ได้ใต้คอมเมนต์นี้นะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ